สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้องเป็นอย่างไรเนาะอากาศบ้านเมืองเฮาพี่น้อง บ้านซ่องห้องหอเฮา ทางไก่ทางไก่ทางใต้ทางตามภาคเหนือภาคอีสานต่างประเทศพี่น้องเป็นจังไดอากาศ ทางนี้ฝนตกเมื่อวานสองมือพี่น้อง สองมือมื้อนี้ก็ สีไข่ๆในจักหน่อยพี่น้องนะครับบ่ตกเนาะครับเนาะ ตกก็ตกดีตกงามอยู่หรอกพี่น้องลมก็ลมพอประมาณนะครับเนาะ ตกก็มือแรกนะแห้งแห้งพี่น้อง ลมก็บ่ปานใดพี่น้องแต่จังหวัดอื่นได้ยินข่าวว่าลมแห้งพี่น้องนะครับแต่จังหวัดสกลนคร นะครับ ก็ลมพอประมาณพี่น้อง กำลังเย็นชุ่มฉ่ำดีเนาะตกห้ำบักมีบักม่วงบักม่วงเฮาพอได้ให้พืชไร่ได้อุดมสมบูรณ์ นะครับ เป็นหญ้าเป็นหยังงัวควายก็ได้กินพี่น้องนะครับเนาะอากาศบ้านเฮาบ้านนอกคอกนาพี่น้องนะครับผู้ใดอยู่ไกล ผู้ใดอยู่ทางไกลเนาะอยากเห็นความเขียวชะอุ่มความเขียวกาจี อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาคือฮอด กินคนสาบควาย บ้านเฮาเคยอยู่เนาะพี่น้อง FC พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีนะครับเนาะสิพาเข้าเรื่องเข้าเล่าของลาวพัฒนาพี่น้องนะครับเนาะ ของเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ นะครับ เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ ก็มีเข้าบ้างถูกบ้าง ผิดหวังเสียใจ เป็นธรรมดาแนวทางมีเข้ามีหลุดบ่มีผู้ใดรู้จักมาก่อน บ่มีผู้ใดทราบมาก่อนนะครับว่าแนวทางสิเข้าตัวใดออกตัวใดพี่น้องมีแค่สูตรแค่ตำราเท่านั้นที่สิรู้ให้ ตัดสินให้ว่าออกตัวใดเนาะครับเนาะ เอาพี่น้องไปใส่วันที่กันสักก่อนพี่น้องวันที่เนาะ วันที่นะครับเนาะ วันที่12เด้อพี่น้องเด้อวันที่10ไม่ออกนะครับเป็นวันสตรีสากลโลกเด้อ เลยเลื่อนออกวันที่12มีนาพี่น้องนะครับเนาะ12มีนาคมเด้อ12มีนาคมนะครับ2568เนาะพี่น้องเนาะ68เนาะ นะครับ ลาวพัฒนาปู่41พี่น้องนะครับเนาะ ลาว พัฒนา ปู่41นะครับลาวพัฒนาปู่41พี่น้องนะครับ วิ่งบนล่างพี่น้องมาเบิ่งปูเพิ่นวิ่งบนล่างเนาะ วิ่งบนล่างเนาะ บน ล่าง นะครับวิ่งบนล่างพี่น้องนะครับ ปูวิ่งบนล่างอะไรพี่น้องนะครับปูวิ่งบนล่างเนาะ3กับ4พี่น้องนะครับนี่คือแนวทางเนาะครับเนาะของปู41จับคู่ให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ นะครับอยู่กับพี่กับน้องเสียไปพิจารณา นะครับ พี่น้องมักกะจัดขัดกะพันบ่ว่ากันแนวทางมีเข่ามีหลุดได้เสมอเด้อ นะครับพี่น้อง แนวทางของปูแต่ละปูพี่น้องแก้ไขให้ได้แก้ไขให้ท่านควรพี่น้องตัวใดเข่าตัวใดหลุดตัวใดนำเพิ่นสิพิจารณาอีกเทื่อนึงนะครับเนาะการเดินทางของสูตรของตำราพี่น้อง มันมีผล นะครับมีเข่ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อใจดีสิไปจับคู่ ของปู41ให้เด้อนะครับชุดเต็ม2ตัว ของปู41พี่น้องนะครับ3 4 3 6นะครับ3 7นะครับ3 8 นะครับ นี่คือแนวทางพี่น้องนะครับจับคู่ ให้พี่ให้น้องเอาไปพิจารณาชุดแรก ของ ปู่41พี่น้องนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งชุดที่2กันพี่น้องนะชุดที่2ของปู่41พี่น้องนะครับ4อะไรพี่น้องนะครับ40นะครับ43นะครับ47 46นะครับ47นะครับ พี่น้องครับ ปู่41จับคู่เสร็จสับ ให้พี่น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยเนาะนะครับ ใส่สีตีไข่จักหน่อยพี่น้อง มันจะได้เห็นเด่นชัด หรือว่าชัดเจนขึ้นกว่าเก่า นะครับ เอาพี่น้อง วันที่12มีนาคม2568ลาวพัฒนาปู่41วิ่งบนล่าง3กับ4เด้อ นะครับ จับคู่ให้กับ3 4 3 6 3 7 3 8พี่น้องนะครับ40 43 46 47พี่น้องนี่คือแนวทางของปู่41พี่น้อง นะครับ ให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เอาไว้เป็นพยานหลักฐานพี่น้องงวดวันที่12มีนาคมสิเข้าหรือสิหลุดอยู่ที่กับปู่41เด้อ แคปหน้าจอแล้วเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่41กันหลายๆพี่น้องฝากไว้แล้วเนี่ยกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ